กับสบายดีเด้อพี่น้องว่าตึงมองทุกบอน ว่าสิเป็น เอฟ ซี ฝั่งไทยฝั่งลาว ประกาศสบายดีเด้อพี่น้อง ว่าสิเป็นในประเทศนอกประเทศก็กราบสบายดีพี่น้อง วันนี้มาเฮือนสาวจ่อยคือเก่าพี่น้อง ได้หมูปิ้งพี่น้องปิ้งหรือว่าปิ้งหมู มีผู้ใหญ่ใจดีเพิ่น ให้เอามาให้สร้างกินนะพี่น้อง ฝากสร้างซื้อมาให้สร้างพี่น้อง ที่มาเฮ็ดอันห้องน้ำเพื่อนสาวจ่อยพี่น้อง มื้อนี้เฮาก็สิมาพี่น้องตอน นี้เฮาก็เลยสิไปเบิ่งว่าสร้างเป็นแอมได้ซำใดเลยพี่น้อง ไปเบิ่งนางว่านางเฮ็ดหยังอยู่ ให้นางโทรหาว่านางสิแกงหน่อไม้พี่น้อง ก็เลยได้แต่แนวเดียวก็เลย เอาหมูว่า เสริมให้สร้างพี่น้อง นางไปหาหน่อไม้แต่ดึก ป้าพี่น้อง สร้างเพิ่นมา เอาสร้าง
สบายดีเอานี่
อืม <laughs> สร้างก็สบายดีพี่น้อง
โอ้ย พี่ชายให้
อ่าอันนี้คือท่อยังสร้างอันนี้
อ๋อโต
ท่อโถสักโคกนะ
ยังจะตัดทิม
ตัดทิ่ม
ตะโคกแตก
ฮะ
ตะโคกแตก
เอาไปยัง
มันแตกมันนำเขา
ไปเปลี่ยนแล้ว
เปลี่ยนแล้วครับบุมี่
เนี่ยเพิ่นว่าได้ได้สะเดี๋ยวสิไป
อ่า
เออเพิ่นสิไปเอามาให้ใหม่คือฮู้ว่าเออดีเนาะเฮาเฮาก็บ่ได้เสกเพิ่นก็ฮู้บ่แต่
เป็นคม
เออ
บนถ่ายแล้วจะบนนั่งแล้วจะ
เออ อันนี้บ้านไปเอามาใหม่บ่
อืม
เท่าไรนี่
จากจากราคา
แต่คือสิประมาณอ้าวคิงข้าม
สวัสดีปา
คิงข้ามมากับปิ่นบ่ เออ มื้อนี้ไปเอาอุปกรณ์ยังไงมาสั่ง
นี่แต่ทอ ทอกับอะไร
พอเฮาให้เพิ่นให้เพิ่นไปเอามาเพิ่มเพราะว่าตัวเฮาสั่งนะ
กับลวด กับวงกบนี่แหละ
มันบ่ครบ
มันบ่ครบนะพี่น้องก็เลย
ของอน้ำ นี่ของอตัวนี้ กับกาวซื้อไหมซื้อบ่กาว
อ๋อ เงินก็บ่มีแล้วก็เฮ็ดเส้นไว้ก่อน ไม่มีเงินสดนะคะ
ของอ
<laughs>
บอยได้ ขอใบเดียวมา
เออ เพิ่นสิไปหาทาง
ขอใบเดียว
ซัดจอย ลูกหมอบ้านนอกมาแทนคุณพ่อบ่ค่ะ น้องไม้หม่อนก็มาเฮ็ด
ปลาลูก
อาจจะเป็นทางบ่าวนั่นกับ อ่าบ่าวนั่นมาเลยพี่น้อง เอออ่ะยาย เอาปิ้งหมูมาฝากพี่น้อง มาให้สร้างกินเพราะว่าโทรหาสาวจ่อย
สบายดีพี่น้อง
สปินกำลังล่างเห็ดปัวแล้วเห็ดปัวมาฝากสาวจ่อยบ่สปิน
แม่ เมื่อเช้านี้ไปหาพ่อจบดีพี่น้องเอ้ย
ดีได้มาแกงให้สร้าง
แม่น
ตะกี้เฮาอ่ะโทรหานางว่ะมีแต่แกงหน่อไม้อย่างเดียว
แม่
ก็เลยเอาเนาะเอาปิ้งหมูมาฝากนางพี่น้อง อันเด้อ เบานั่น อัน เอฟ ซี เพิ่นว่าอัน อัน มีผู้ใหญ่เพิ่นแนะนำมาเนาะ ผู้ใหญ่ใจดีเพิ่นว่าให้เฮานะเอาออกซะตรงนี้นะ มันสิเกะกะสร้างเพิ่นเฮ็ดงาน ให้เฮาย้ายมาอยู่ฝั่งนี้
ง่ายขั้วบ่
แม่นเวลาเฮ็ดกินเฮาก็แบบว่า บ่ต้องเฮ็ดใกล้ห้องน้ำหั้นนะเพิ่นเบิ่งแล้วมันก็แบบว่า บ่ค่อยงาม
แม่นะแม่ความพันนะครับ
แม่นความเพิ่นนั่นแหล้วเพิ่นก็แนะนำแต่สิ่งดีๆให้นะพี่น้องก็ขอบคุณเพิ่นหลายๆขอบคุณแม่ใจดีพี่น้อง เพิ่นก็แนะนำว่า เวลาเฮาเฮ็ดอยู่เฮ็ดกินเนาะให้สร้าง มันใกล้ห้องน้ำมันก็บ่ค่อยนั่นเท่าใด ขิงข้ามก็ยืนเอ็กซันค่ะแท้ลูก
สวัสดีค่ะเพื่อนเนี่ยปลุกเพื่อนเนี่ย
สวัสดีค่ะรับซองนะลูก เออสวัสดีค่ะ
มา
ป่านนี้เฮาก็จักหน่อยเนาะสิพากันย้ายออกให้ให้สาวจอยแกงหน่อไม้แล้วก่อนพี่น้อง
จะได้เนาะ
ให้สาวจอยเพิ่นลงมือเองแล้วแหละ
มันนะมันก็
อืม
ให้สาวจอยแกงหน่อไม้แกงเห็ดปวกแล้วเฮาจังพากันย้าย เอามาแอมเป็นฝั่งนี้เนาะ มองที่เฮาว่าสิเฮ็ดห้องน้ำเลย
แม่น
เฮ็ดเป็นครัวแทนหั้นนะ เพราะว่าพื้นกะมันก็ยังบ่นั่นเด้พี่น้อง จักสิได้ส่ำใดพี่น้องงบเฮาก็ได้ ขอโทษด้วยพี่น้อง เร่งไปตรงค้าสั่งพอดี
อืม
เพราะว่าพื้นมันก็ยังบ่เพียง อีกอย่างก็
อืม
ตรงตรงแอมนี่ก็ มันก็สิเกะกะสร้างเพิ่น สร้างสิได้เฮ็ดสะดวกสบาย
ก็จ่อยจะได้ไปแกงแบบนี้พี่น้องทำล้างเรียบร้อยแล้ว
อืม นี่พอแล้ว
พี่น้อง
ตัวเย็นน้ำแล้ว
ยังแล้ว
นางไปหาหน่อไม้ไปหาแต่เด็กเฮ้ยหน่อไม้นะ
แม่
วันนี้นางสิลงมือเองแกงหน่อไม้ให้สร้างพี่นะ
ลงมือเอ้ยพี่น้อง
นางลงมือเองเลยบอก
แม่ หมุดลายเหรอ
นางไปต้มมาให้จังหมดลายนะ
เรียกหอยอะไรที ไม่หมูหอยเนี่ย
อืม นางสิลงมือแกงหน่อไม้พี่น้อง ว่านางก็แกงเห็ดปวกน้ำพี่น้อง
เรียบร้อยจ้า
ที่ซับปิ่นเอามาใส่สปินนั่นแกงเห็ดปวกไม่ได้ใส่นะบ่ ผักกะแยงบ่
บ่ได้
แซ่บเลย
เอาใส่ตีละผึกลงใส่รถนะ
เขาเคยกินนะแซ่บแซ่บ ดึงหูก็บ่อยากออกพู้นแหล้ว
ก็เห็น
บ่ใส่ผ้าอีตู้อะไรก็ยาเครื่องแกงนางสิแกงใส่หน่อไม้พี่น้อง นางโซสีมือ
ครับเนาะ
คนขยัน ไปหาเองพี่น้องไปหาแต่เช้าๆ
อืม ภาษา
แกงหน่อไม้สู่สร้างกินสร้างสิมีแห้งอยู่บ่
แม่เนาะ
ซาโบไลกับมาพี่น้อง
ลอยเบิดเลยวะ
สร้างว่า
ซาโบไลซาปิ่นมาให้กำลังใจสาวจ่อย
มาให้กำลังใจสั่งนำ สั่งว่าโอ้ยวะ
นางกำลังเห็ดกิน ป้าพี่น้องเฮาสิตัดผ้ามาตรงสางมันพี่น้อง เฮาสิเบิ่งความละเอียดของสางพี่น้องเบิ่งนำกัน อันนี้สิเป็น โทสที่มองใส่ซักโครกเนาะพี่น้อง
อิงใส่ไว้ไม่ใช่อะไร
บอยอิงบ่
บอกมันยังพันเพลง
เออยังแข็งขอโทษค่ะ เฮ้ยพี่น้อง จากตรงนี้ถอตรงนี้เออลงใส่ตรงนี้เนาะ
เขียวเลยพี่น้อง
จวกลงตรงนี้พี่น้อง
แม่นะ
เนี่ยจ้าเออ
เบิ่ง มื้อนี้มามื้อนี้สร้างเบิ่งเห็ดคือเห็ดสองร่องพี่น้อง เดี๋ยวสิถามเพิ่นความคืบหน้าคือเป็นแนวนี้ ทั้งลุ่มเป็นหยังอะนะเป็นถ่านพี่น้อง สร้างเพิ่นยังคือใส่ถ่านนำ
กันมันหอม
เออดูดกลิ่นวะ แบบว่าเพิ่นว่าดูดกลิ่นว่าให้มีกลิ่นพี่น้อง พื้นที่ตรงนี้นะพี่น้อง สร้างเพิ่นบอกสาวจอยว่า ถ้าแบบว่าเฮิงไปสาวจอยมีเงินนะพี่น้องหรือว่ามีผู้ใหญ่ใจดีเพิ่นซอย สร้างเพิ่นก็สิปรับระดับครัวให้ใหม่พี่น้อง รับปรับระดับเขตแถวนี้แหละพี่น้อง แต่เฮาก็ว่าเผื่อไว้เด้อพี่น้องเผื่อมีหั้นนะ ถ้าบ่มีก็ค่อยๆไปเนาะพี่น้อง อันนี้ก็ หายังโฟกัสอยู่ที่ห้องน้ำ เพิ่นสิปรับเฮ็ดเป็นห้องครัวแบบ ให้ถ้าจอยแบบว่าไว้ ไว้เห็นนั่นเห็นนี่ก็ได้พี่น้องพื้นที่ตรงนี้นะ เพิ่นสิเอาแบบว่าพา เอาแบบพามางมไว้แล้วก็เทปูนพี่น้อง เราเบิ่งนำกันพี่น้องหน้าตาสิเป็นจังได แต่ว่าเอาเผื่อไว้ได้นี่ <laughs> ยังบ่ได้มีงบพี่น้อง
อืมโหท้าอยู่โหอยู่โหมา
เบิ่งให้จะไปเบิ่งสร้างตัดพาตัว ตรงนี้พี่น้องตรงฟ้างมตรงนี้ ฟ้างมมองนี้ โอ้ ฟาด
สบายดีพี่น้อง สร้างกำลังเห็ดพามันอยู่นี่
สร้างไง ฟ้าโทโทสวมนะบ่
เห็ด พาโทสวมให้
ซอจ่อย
ของน้ำเสาจ่อยนะ คนพระอยากใส่บริการ
เห็นเป็นสี่เหลี่ยมบ่ แล้วเขาเทพื้นใส่ในนี้
แม่น เราบล็อกให้ใส่ก่อน
เออ เขาคิดบ่ออกนะพี่น้องสร้างมันคิดเอาเอง เอามาเห็นแนวใด ถ้าเบิ่งน้ำกันพี่น้องฟ้าตรงนี้นะ จะเอาไปขอบตรง ตรงนั้นนะนะ ตรงหมองสักโคกลงนะพี่น้อง น้องคิงข้ามอย่าขึ้นไปเหยียบติลูก
คนบอก
ไปไปคนบล็อกมาซอยพ่อเอ้ยไม่ม่อนเป็นพ่อของงานสาวน้องไม่ม่อนแหละพี่น้องสร้างคนนี้ก็ น้องไม่ม่อนก็เลยได้มาซอย คนบล็อก คิงข้ามกับมาพากันคนบล็อกมาให้สร้างให้พ่อ ป้าลูกสาว เก่งเก่งลูกสาวมาบ้านนอกแน่แหละกะคิงคำ
ฟ้านั่นแหละ รับไฟเองนะ
ป้าเอ้ยใบหม่อน สองคน พากันคนพี่น้อง
พ่อเราไปยากบานนี่ พอแหละพวกค้นให้พวกสร้างบนผู้ก่อนะก็ได้ค้นมาไว้
เออไปค้นให้ไปค้นลูกไปพากันคน คนมาไว้ให้สร้าง ให้ไอ้ไม้อันเป็นผู้ ให้ไอ้ไม้เป็นผู้ก่อนนี่ค้นมาไว้นี่ลูก เออ พากันซอยคนบอก ทิ้งข้ามมากกับบ่เสีย เสียดายเนาะ เถื่อแค้นค้นเถื่อมีผู้ใหญ่ใจดีเพิ่น เลี้ยงหมูกระทะ เพื่อแล้วซะจอย ให้ให้แม่จอยเลี้ยงหมูกระทะเนาะ อย่าโยนแห้งลูกค่อยๆโยน
สบายดี
เขาจะสร้างมาบ่สบายบ่ได้ค่ะสร้างยังบ่ได้
เหมือนว่ามันถือตีนเนอะ
สร้างเฮ็ดก็บ่ค่อยเท่าได้ เพราะว่าค่าสร้างเส้นเด้พี่น้อง ค่าสร้างเส้นเด้สร้างก็เลยแบบว่า สร้างเลยบ่ค่อยอยากสบายดีบ่ ป้าลูกหลานพากันคนซอยแม่จอยมึงแหน่ อย่าทิ่มแห้งแล้วลูกบอกแม่จอยแตกแล้วลูก อืมพืชมันอยู่เถิงนะพ่อว่าอันดินตรงนี้นะพ่อวะ
ไปเลย พอแล้ว
เทเขาพืชนะได้ เออพ่อเลยพี่น้องดินที่เขาขุดขึ้นมาจากหลุมตรงนั้นนะพี่น้องเขาก็เอามาใส่หลุมพื้นของน้ำสะจ่อยพี่น้อง โอ้ความคิดดีพี่น้อง เป็นไงคิงคาม
เมื่อย
เมื่อยบ่ ลาปลาลุงก่อนขั้นเมื่อย
ลูกกินข้าวเมื่อย
คิงคำสิไปแล้วพอกันคลิปหน้าพี่น้อง
เราจะไปแล้วพบกันคลิปหน้าอย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กดแชร์ก็เลยกินข้าวเหนียวเด้อปลาลูก ผิดพลาดคลิปได้ก็ขอโทษขออภัยไปแล้วปลาลุงเป็นสบายดีปลาลุง
อ้าวเอื้ออันสั้นผักซ่อง
อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์ส่องหมอบ้านนอกในเด้อปลาลุงสบายดีปลาลุง
เอาไว้มัน
สบายดีปลาลุง
ไว้มันฝากเฟซบุ๊กน้องใบม่อนพี่น้องติดต่อเข้ามาได้เด้อ ผู้ใดอยากให้น้องม่อนกินหมูกระทะ <laughs> น้องใบม่อนว่ะ ไปแล้วพี่น้องสบายดีเด้อพี่น้อง
สบายดีปลาลุง